สะเทือนศีลธรรม รัฐบาลเศรษฐาชงเปิดผับถึงตี 4เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นโยบายเรือธงที่พรรคเคยได้หาเสียงไว้ นั่นก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ปัญหามันก็ช่างจ้าซะเหลือเกิน เลยเดินหน้าทำทุกทางเพื่อออกโปรเจกต์อันสุดโต่งตั้งแต่แจกเงินดิจิทัลคนละหมื่นแล้ว คิงยังอดสงสัยไม่ได้นะครับ ว่าจะเป็นไปได้จริงๆเหรอ ล่าสุดออกแคมเปญมาใหม่อีกแล้ว อยากให้เปิดผับถึงตี 4ก็เพราะสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติได้คาดการณ์ไว้ว่า GDP ในปีนี้จะโตขึ้นประมาณ 2.5-3% จากที่คาดการณ์ไว้ว่าประมาณ 3.7% โดยเฉพาะการส่งออกที่คาดว่าน่าจะซบเซา นายกเศรษฐาเลยจะกระตุ้นเศรษฐกิจไปที่การท่องเที่ยวและความบันเทิงไปซะเลย ให้เปิดสถานบันเทิงถึงตี 4กันเลยทีเดียว เอาให้เต็มคาราเบลทำเอานักท่องราตรีทั้งหลายฝันหวานไปตามๆกัน คราวนี้ก็บันเทิงกันแล้วนะครับ เพราะอย่าลืมนะว่าการดื่มสุราและอบายมุขในแหล่งอโคจรนั้น เป็นต้นตอของอาชญากรรมทั้งมวล สวนทางกับศีลธรรมโดยสิ้นเชิง รู้ๆกันว่าประเทศไทยมีเหยื่อเมาและขับติดอันดับต้นๆของโลก ปีละกว่าหมื่นเคส ซ้ำร้ายกฎหมายก็เบาเหมือนปุยนุ่น ยังไม่รวมคดีที่เมาและทะเลาะวิวาท ยาเสพติด การค้ามนุษย์ ถ้านโยบายนี้ผ่านคิงว่าปัญหาอาชญากรรมพุ่งขึ้นแน่นอน ร้อนไปถึงผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ต้องรับนโยบายรับช่วงต่อนี้ให้ดี ถ้าไม่จัดโซนนิ่งและควบคุมดีๆนั้น ปัญหาเกิดแน่นอนครับ ทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่าย แลกกับเม็ดเงินมหาศาล ประเทศไทยนั้นอาจจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดชาวต่างชาติได้ แต่ก็แลกมากับศีลธรรมและปัญหาอาชญากรรม ดูแล้วศีลธรรมธุรกิจและเศรษฐกิจนั้น คงเป็นเส้นขนานที่ยากจะบรรจบกันนะครับเจ้านาย